หยุดยาวสงกรานต์นี้ไปเที่ยวเกาะช้าง สาม วัน สอง คืน ทะเลสวยน้ำใสรวมมาให้ครบทั้งที่กินที่เที่ยวและที่พัก ใครจะไปเที่ยวปักหมุดตามกันมาได้เลย การเดินทางก็ง่ายมาก สามารถเอารถขึ้นเรือข้ามเกาะได้เลย รอบเวลาก็จะมีประมาณนี้ ถ้าช่วงไหนคนเยอะรอบเรืออาจจะถี่ขึ้น มาถึงแล้วให้เลี้ยวไปฝั่งซ้ายก่อนเลย ที่นี่เกาะงามเป็นเกาะเล็กๆ เงียบสงบน้ำใสมากๆ แนะนำให้พกขนมและเครื่องดื่มมาด้วยเพราะบนเกาะไม่มีขาย แต่อย่าลืมเก็บขยะกลับไปด้วยนะ การเดินทางก็ไม่ยากจะนั่งเรือหรือพายคายักไปก็ได้ พิกัดต่อไป Blue Heaven Bay เป็นหาดที่ค่อนข้างส่วนตัวอยู่โซนหาดคลองสน ตรงเนี้ยหาดสวยมากๆ ถึงจะไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารมานั่งชิลที่ beach club ได้ และพอช่วงเย็นต้องไปที่นี่เลยโซบีชเป็น beach bar ที่ชิลมาก ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ย mood ดีสุดๆ แถมที่นี่อาหารอร่อยด้วยนะ รสชาติเข้มข้นถูกปากคนไทยแน่นอน พิกัดที่ สี่ คาเฟ่ริมทะเลสุด cute Trattoria Pearl Beach เป็นคาเฟ่ที่ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก ขนมและเครื่องดื่มก็อร่อยใช้ได้เลย และก็ไปต่อกันที่ร้านอาหารริมทะเลชื่อว่า Saffron on the Sea เป็นร้านอาหารที่อยู่ในรีสอร์ทเล็กๆ ร้านเนี้ยชิลมาก คนไม่เยอะมุมถ่ายรูปเพียบ หรือถ้าอยากกินแบบจัดเต็มซีฟู้ดสดๆ ร้านนี้เลย The U-Turn คนแนะนำกันเยอะมาก อาหารทะเลสดรสชาติจัดจ้านที่สำคัญราคาไม่แรงเลย มาต่อกันที่พิกัดที่ เจ็ด Coco Coffee and Bar คาเฟ่ริมทะเลสีสันสดใส ร้านนี้ก็น่ารักอยู่แถวหาดคลองพร้าว และในส่วนของที่พักทริปนี้เราพักกันที่เวนะบูทีเกาะช้าง เป็นรีสอร์ทติดทะเลที่เหมาะกับการพักผ่อนสุดๆ สวยสงบไม่วุ่นวาย ห้องพักดีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ และพิกัดสุดท้ายคาเฟ่ริมทะเลชื่อดังของเกาะช้าง เลอเจ้าจอมร้านสวยแถมขนมก็อร่อย วันหยุดนี้ไว้ตามมาเที่ยวกันนะ